มีอีกไหมงามไส้
นี่บ้าหรือเปล่า
มีอีกไหมงามไส้
ฮะดอกเดียวไม่อยู่ให้ขออีกสักดอกแล้วกัน ไม่ขนามือพี่เลย
อย่างนี้มันต้องขยี้ นิ่มขนาดนี้เนี่ยมันคนหรือขี้กันวะ
โจมตี
บ้า
นิ่มขนาดนี้เนี่ยมันคนหรือขี้กันวะ
เด็กๆไปน้อง เฮ้อ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
Vengeance is sweet.
แหม มันจังหอมฉุย พี่บอกตรงๆนี่มันทางของ
นิ่มขนาดนี้เนี่ยมันคนหรือขี้กันวะ
แบบเนี้ย
นิ่มขนาดนี้เนี่ยมันคนหรือขี้กันวะ
กูจะแทงให้มิดเลย
โจมตี
เฮ้ยป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น มีอีกไหมไอ้งามไส้
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
มีอีกไหมไอ้งามไส้ มีอีกไหมไอ้งามไส้
เด็กๆไปน้อง
มีอีกไหมไอ้งามไส้
นี่บ้าหรือเปล่า
มีอีกไหมไอ้งามไส้
ฮะดอกเดียวไม่อยู่ให้ขออีกสักดอกแล้วกัน ไม่ขนามือพี่เลย
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี
ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ
้ขยี้
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ <laughs>
Gets the double.
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
<laughs> เด็กๆไปน้อง มีกินแล้วนะ โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
แม่มันจังหอมฉุย
<laughs> เด็กๆไปน้องไม่รู้จัก
โอ้ไม่
ตบกูยังลูก พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอโอ้
เด็กๆไปน้องไม่รู้จัก
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
ตบกูยังลูก เฮ้อ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
แม่มันจังหอมฉุย
<laughs> เด็กๆไปน้อง
เฮ้ย
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้วนั่นไงบอกแล้วไอ้แดงเขากินนิ่มๆเลย